พอร์ตโฟลิโอของคุณมีค่าในวิดีโอสอนนี้เราจะสาธิต วิธีการเก็บรักษาบัญชี Markets4you ของคุณให้ปลอดภัย ด้วยคุณสมบัติการยืนยันตัวตน 2 ขั้นตอนใหม่ของเรา การยืนยันตัวตน 2 ขั้นตอนเป็นการรักษาความปลอดภัย 2 ชั้น จะไม่มีใครสามารถเข้าระบบไปในบัญชีได้หากไม่มีรหัสยืนยันถึงแม้จะมีรหัสผ่านเข้าบัญชีของคุณก็ตาม ขั้นตอนแรกให้เข้าสู่ระบบไปยังบัญชี Markets4you ของคุณในห้องนักเทรด ให้ไปที่โปรไฟล์ผู้ใช้จากนั้นให้คลิกที่แท็บความปลอดภัยในการตั้งค่าของคุณ คลิกปุ่ม เปิดใช้งานที่อยู่ถัดจากการยืนยันตัวตน 2 ขั้นตอน เราจะส่งรหัสอนุมัติแบบใช้ครั้งเดียว ไปยังอีเมล หรือหมายเลขโทรศัพท์ที่ผ่านการยืนยันแล้วของคุณกรอกรหัส 6 หลักลงที่นี่และคลิก ยืนยัน จากนั้นคุณจะได้เห็นรหัส QR ที่ไม่ซ้ำใครคุณจะต้องใช้แอปยืนยันตัวตนที่อยู่ในโทรศัพท์เช่น Google Authenticator, Authy หรือ Microsoft Authenticator หรือแอปยืนยันตัวตนอื่น ๆ ที่เชื่อถือได้ เพียงเปิดแอปดังกล่าวเลือกเพิ่มบัญชี และสแกนรหัส QR ลงบนหน้าจอของคุณ โดยคุณก็ยังสามารถใส่รหัสสลับได้ด้วยตัวเองได้เช่นกัน ซึ่งมันใช้ได้ทั้งสองวิธี ในขั้นตอนสุดท้ายแอปยืนยันตัวตนของคุณจะสร้างรหัส 6 หลักขึ้น มาให้พิมพ์รหัสดังกล่าวลงไปในช่องว่างที่หน้าจอของคุณและคลิก เสร็จสิ้น โปรดจำไว้ว่ารหัสนี้จะเปลี่ยนไปในทุกๆ 30 วินาที หากคุณเจอข้อผิดพลาดเพียงกรอกรหัสใหม่ ที่ปรากฏอยู่ในแอปยืนยันตัวตนของคุณลงไป หากรหัสถูกต้องคุณจะเห็น การยืนยันตัวตน 2 ขั้นตอนเปิดใช้งานสำเร็จแล้ว เรียบร้อย คุณพร้อมแล้ว ครั้งต่อไปเมื่อคุณเข้าระบบจะต้องกรอกรหัสผ่าน และรหัสยืนยันจากแอปยืนยันตัวตนของคุณ คุณสามารถทำเครื่องหมาย จดจำเบราว์เซอร์นี้เป็นเวลา 30 วันสำหรับอุปกรณ์ที่คุณไว้ใจ เพื่อปกป้องคุณยืนยันตัวตน 2 ขั้นตอน ไม่สามารถปิดใช้งานได้ด้วยตัวคุณเอง หากคุณต้องการความช่วยเหลือฝ่ายช่วยเหลือลูกค้าของเรา พร้อมช่วยคุณเสมอ เปิดทำงานการยืนยันตัวตน 2 ขั้นตอนตอนนี้ และเทรด ด้วยความมั่นใจว่าการลงทุนของคุณจะปลอดภัย